หลังจากหลวงปู่ชื่นมาอยู่วัดตะอีแล้วท่านก็ได้เก็บตัวเงียบอยู่แต่ภายในกุฏิหลังเล็กๆเ,เหมือนพระหลวงตาแก่ๆธรรมดาแทบป็นมีใครรู้จักเลยว่าท่านเป็นพระที่มีพลังจิตและมีคาถาอาคมเครื่องขังมากมายจนกระทั่งปีพุทธศักราช2542หลวงปู่ชื่นได้สร้างวัตถุมงคลออกมาสองสามรุ่นปรากฏว่าผู้ที่นำวัตถุมงคลของท่านไปนบูชาต่างมีประสบการณ์มากมายต่างๆ จากปากต่อปากทําให้วัตถุมงคลท่านบรรจุพลังจิตเวทวิทยาคมที่มีพลังมาสจั์ความวิเศษขลังยับยั้งภยัยพานอาถรรพจนไรขจัดสปปรัพทุกสปปรัพโศกสรรพโรคและมีอนุภาพทั้งเมตตามหานิยมมหาโชคมหาลาภ้าขายดีเยี่ยมคุ้มครองป้องกันทำให้ชื่อเสียงหลวงปู่ชื่นดันงขึ้นมาเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปมากขึ้นเป็นลำดับ จากปากผู้ที่ได้บูชาวัตถุมงคลของท่านไปผู้บูชาส่วนใหญ่ยอมรับว่าวัตถุมงคลของท่านดีเยี่ยมจริงๆใช่แล้วได้ดีเกิดกาดส่วนสาเหตุที่ท่านยอมเปิดตัวและจะสร้างวัตถุมงคลออกมาเป็นทางการเนื่องจากท่านกำลังก่อสร้างอุโบสถซึ่งขาดปัดจจัยอยู่อีกมากมายอีกประการหนึ่งหลวงปู่เคยบอกไว้ว่าถึงเวลาที่ครูบาอาจารย์ให้เปิดตัวแล้ว เพื่อนำความรู้เวทวิทยาที่ได้ร่ำเรียนมาสงเครา์พุทธศาสนิกชนและจะสร้างถาวรวัตถุเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป